อ่ะโอเคครับก็มาอยู่กันในโหมด เอาชีวิตรอดนะครับวันนี้ก็จะมาต่อกับสร้างบ้าน จากดินแล้วก็ ในส่วนของ กระจกนะครับตอนนี้เราได้อันนี้แหละ กระจกผมว่าเดี๋ยวผมจะไว้ชั้น2เพราะนี้มันเป็นเอาชีวิตรอดนะครับฉะนั้นก็ เดี๋ยวดูที่เวลา อันนี้มันบ่ายแล้วนี่หว่า เอาดินแถวนี้แล้วกันให้เยอะดี นะ มา แถวนี้จริงน่าปลูกบ้านนะเนี่ย เราก็เอาดินก่อน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเตรียม เพราะผมต้องการทำบ้านให้มันใหญ่ๆนะครับเล็กๆที่ไม่ชอบ ชอบของใหญ่ เดี๋ยวพอใกล้มืดเนี่ยเราก็แอบไปนอน เรียกว่าที่ ในหมู่บ้านชาวบ้านนะ วันนี้มันโหมดแบบ normal นะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีศัตรูนะกลางคืนมาแน่นอน มันไม่เหมือนโหมดแบบ เราเข้ามาสร้างอะไรก็ได้ เก็บไว้นะมีแมวมีอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูเมนละ ผมน่าไปเอาทรายตรงนู้นไป เนี่ยไม่นู่นก็น่าเลยเดี๋ยวดูดิ ยังพอได้เดี๋ยวผมไปเตรียมทรายดีกว่า โอ้ตรงนั้นดินอย่างเยอะเป็นภูเขาเลย ไอ้นี่มันทำร้ายเราไหมวะเนี่ยคงไม่น่านะ ไม่น่ามันคงไม่โหดขนาดนั้นดูดิ ดูมันจะดุ เราทรายไปก่อนแล้วกัน กด E ใช่ไหมกด E นี่ อ๋อใช่ลืมไป เราเอาทรายไปเยอะแล้วประเด็นคือเราต้องเอาไม้ ผมลืม เพราะเราต้องเอาไม้ไป นั่น ไปใช้ในการนู่นลืมไปใช่ผมลืม เราต้องเอาไม้ในการในเผาไอ้แก้วนะครับ เดี๋ยวผมดูดิ นู่น ผมต้องไปเคลียร์ต้นไม้หลังหมู่บ้านอยู่ ใช่ผมลืมไป เพราะว่าตอนนี้ดิน หรือว่าไอ้ทรายเนี่ยมันพอสมควรแล้ว นะดินเนี่ยไม่มีปัญหาอย่างเยอะ แต่ประเด็นนี้คือเราจะต้องเผาเอาให้ได้แก้วมัน ให้มันมืดก่อนไม่มีใครมาแย่งผมแล้ว เพราะถ้าเราไม่นอนนี่ไม่ได้เนี่ยทรงนี้ก็น่าสร้างนะหินอย่างเดียว อันนี้ไม้นะครับเดี๋ยวนี้ผมเอาให้มันได้ก่อน เดี๋ยวจะมาเคลียร์ต้นไม้แถวนี้เนี่ยเราตัดไว้บ้างแล้ว อันนี้รอนอนอย่างเดียวแล้วเพราะว่า เพราะว่าพรรคพวกจะมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมเคลียร์ต้นไม้แถวนี้ จริงๆผมไปเอาทรายตรงนู้นก็ได้นี่หว่า นู่นน่ะ ทรายดินตรงนั้นเต็มเลย เอาอยู่ใกล้ๆกันให้หมดเลยดีกว่า หมดเรื่องต้นไม้ก็อยู่ตรงนู้นใช่ เอามา เฮ้ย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  บ้านะ นี่มันเตียงเรา แกอย่าเข้าใจผิด ยังนอนไม่ได้ You can only sleep at night during thunderstorm. อย่า นี่มันเตียงฉัน แน่แน่ไอ้นี่ นี่มันเตียงฉัน จริงเตียง จริงมันไม่ใช่เตียงฉัน เตียงเขา นะครับนะสดชื่นแล้ว พา ตัดต้นไม้กันต่อ เอาเคลียร์ทีละต้นดีกว่า ผมก็จำไม่ได้ผมไปดูวิธีการนี้มาจากใคร แต่รู้สึกว่ามัน work นะครับ ก็เลยใช้ เกลี่ยจากข้างบนก่อน เสียเวลาหน่อยแต่เกลี้ยง นะครับ เสียเวลาแต่เกลี้ยงแน่นอน ครบถ้วนนะครับ มาเตรียมนอน ยังไม่ทันขุดอะไรเตรียมนอนอีกแล้ว มา ไปนะ เราไปเอาแก้วที่เราเผาไว้ มันอยู่ไหนในโรงแก้ว โอเค ไป บ้านผมนู่น ลุยต่อนะครับ ดินเดินพร้อมแล้วนี่ เตรียมแก้วไว้แล้ว มาผมจะทำ2ชั้นที่ผมวางแผนไว้ นะครับ มา บันไดดินเนี่ย ที่ผมวางไว้ ดินมันยังไม่พอเลย นี่ แล้วก็ตรงนี้เริ่มเรียงเป็นแก้วนี่แหละ ทำเป็นแก้ว นี่ เอาไว้ส่องดู เราจะได้มาลองอยู่นะครับว่า กลางคืนนี่จะเป็นยังไง เรียกว่าเหล่ามอนเนี่ย เขาจะมีทีท่าแบบไหนยังไง นี่ พวกอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นั่นมันซอมบี้เพราะใช่เลยนี่หว่านั่นไงนะ <laughs> ก็มันเช้าอยู่ให้โกเลมมันลุย ไปยัง มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมันใส่เกาะทองด้วยแม่เจ้า มาเฮ้ยให้โกเลมฆ่าดิ โกเลมมาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็วมานี่ไงไปไล่ฆ่าชาวบ้าน ไล่ฆ่าชาวบ้านเนี่ยเฮ้ยมันใช่ปล่อยไปแล้วกัน โกเลมมันน่าจะสู้ได้นะ เจอกันไหมมาที่มาเร็วเร็วเร็ว มาไล่ฆ่าชาวบ้าน ชาวบ้านจะเป็นซอมบี้ด้วยเปล่า ตายนะ มา เดินมา มา ถัดมานี่มันเช้าจริงๆมา เจอกันละเจอกันละ นั่นแหละนั่นแหละ ไอ้โกเลมมันใส่เกราะ เราได้เนื้อซอมบี้ ชั้นสองจะเป็นกระจกให้หมดนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำหลังคาหลังคาเอาเป็นอะไรดี หลังคาเอาเป็นไม้ดีกว่า นี่ อย่างนี้อย่างนี้ นี่ นั่นแหละนะถูกต้อง ตามหลักการ เป๊ะเลย มา เอาสิเพื่อน อ่ะเอาให้เป็นกระจกให้หมดตามคอนเซปต์ ตามคอนเซปต์ครับผม กระจกให้หมดจะได้ไปทำอย่างอื่นละ เพราะผมมีเรียกว่าอยากจะสร้างบ้านหลายแบบ วันนี้ก็เหมือนซ้อม มา เนี่ย เราใช้สักสองชั้นแล้วกัน นี่ เฮ้ยแม่ ตามคอนเซปต์นะครับ กระจกแล้วก็ไม้ เพราะจริงๆมันอยู่ ยากละโครงสร้างที่เป็นกระจกนะ แล้วก็ไม้เนี่ยแต่เป็นของจริงของจริงมันแต่นี่มันเกม ของจริงมันอยู่ก็ด้วยกันยากนะมันต้องโครงมันต้องเป็น อย่างน้อยต้องเหล็กนะใช่ไหมเดี๋ยวโดนลมโดนอะไร นะแต่นี่ผมอยากจะลองดูดิ อ่ะมา ไปดู เตาเผาของเราสิ ที่เรานั่นไว้ น่าจะได้เยอะพอสมควรแหละเพราะเราเอาไม้อัดเข้าไปเยอะ อ่ะมา มาอย่างเยอะ แล้วก็โอ้ไอ้ดินไอ้ไม่ใช่ ทรายหมดพอดี ทรายหมดพอดีเดี๋ยวไปเอาข้างหลัง ข้างหลังใหม่อ้าวไป หลังคาก็เป็นไม้ หลังคาเป็นไม้ เดี๋ยวหลังคานี่เป็นทรงอันนี้แหละที่ผมเตรียมการไว้ ไม่กี่โมงเนี่ย ยังเที่ยงอยู่ไป ยังพอมีเวลานะครับมา เดี๋ยวหลังต่อไปผมจะทำสัก5 ชั้น เพราะนี่มันเตี้ยไปเนี่ยอย่างน้อยต้องเท่าไหร่5 ชั้น วันนี้มันเตี้ยไปทดลองสร้างก็ไม่เป็นไร มา ให้มันได้ เดี๋ยวต้องมีภาค3ภาค2นี่ยังไม่สมบูรณ์ นี่เอาสัก2 ชั้นพอแล้ว เดี๋ยว ต่อไปไปหาดินเอ้ยไม่ใช่ไปหาทรายมาเพิ่ม นี่ก็เหมือนกลับมาซ้อมเล่นนะครับ อ๋อเราขาดอีก3อันนี้ว่ะ ไม่เยอะเลย เสร็จแล้วก็ไม้เดี๋ยวน่าจะ ไม้เดี๋ยวน่าจะพอ แล้วก็มาทำหลังคานะครับขอดูโดยรวมหน่อย ถือว่าโอเคครับสำหรับในคลิปนี้นะครับว่า บ้านจากดินแล้วก็กระจกนะครับก็ถือว่า เดี๋ยว part ต่อไปก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับมันจะยากตรงทำหลังคาเนี่ยผมจะทำทรงเนี่ย ไอ้ทรงเนี้ย เนี่ยผมจะทำทรงเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนผมจะทำทรงไหนที่มันง่าย เอาง่ายๆก่อน ผมจะเรียงเป็นจั่วอย่างเงี้ย นั่นแหละผมจะคิดไว้ไม่เรียงเป็นจั่วก็เรียงเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย ที่ผมคิดไว้ ประมาณนี้ครับผม